อันนี้ก็เป็นที่ปล่อยปลานะคะ เป็น Wat thewarat kunchorn worawihan นะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่ปลาหรือว่าสัตว์น้ำเอามาขายปล่อยปลาทำบุญนะคะ มีหลายแบบเลย นะคะ ตรงนี้ก็จะให้อาหารนะคะ ตรงนี้ก็จะมีดอกไม้ นี่ค่ะ ท่าน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะ สวยมากเลยนะคะ ทุกคนมาทำบุญนะ สวยค่ะ บริเวณน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็สวย ก็จะมี อ่า อย่างนี้เลยค่ะ ท่าน้ำแบบนี้เลย แล้วก็ปลานะคะ ปลาเยอะมากเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ ใครจะมาปล่อยปลา ก็จะท่าน้ำให้ นี่นะคะที่ปล่อยปลานะ จะมีที่นั่งให้อย่างนี้นะคะ